สวัสดีครับ Ban Cuckoo ไทยแลนด์วันนี้พามาชมนาฬิกากุ๊กกูรุ่น 8656 TNA นะครับ ตัวนี้เป็น ระบบกลไก 8 วัน 3 ตุ้มหรือชักรอก 8 วัน 3 ตุ้มนะครับ ตัวนี้ จะเป็นนาฬิกากุ๊กกูขนาดเรือนใหญ่ที่ 50 เซนนะครับ เป็นการจำลองแบบ ฟาร์ม มีฟาร์มวัว มีน้องตุ๊กตาน้องหมาแมว ตกแต่งได้สวยงามน่ารักมากเลย กลไกของตัวนี้เวลาขยับก็คือจะมีคนรีดนมวัวขยับแขนนะครับ พร้อมกับกังหันหมุน พร้อมกับแดนเซอร์หมุน เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับ มันจะดังเฉพาะตอนครบชั่วโมงนะครับ ตอนครึ่งชั่วโมงจะไม่มีอะไร จะมีนกออกมาร้องครั้งเดียวเท่านั้น แป้นนาฬิกาจะเรือนใหญ่มากเลยนะครับ กว้างค่อนข้างกว้างเลยตัวนี้ เหมือนกับรุ่นอื่นทั่วไปเลยนะครับสำหรับ8กลไก 8 วันจะมีดนตรีอยู่2เพลงนะครับ สลับกันทุกชั่วโมง นกร้อง มาชมใกล้ๆกันนะครับ ตุ๊กตาพวกนี้ก็เป็นไม้นะครับ กังหันนี้ก็เป็นไม้ น้องหมาก็ไม้ วัวนี่ก็เป็นไม้นะครับ มันไม้แกะ ตุ๊กตาก็ไม้ ตกแต่งสวยงามเลยครับ เป็นชาเลต กระดิ่งนี้จะเป็นแบบฟิกนะครับ ขยับไม่ได้ หอคอยระฆัง ชมคนรีดนมวัวเพราะใกล้ๆอีกทีนะครับ สวยงามน่ารักมากเลย สนใจสอบถามเพิ่มเติมสั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณครับ